เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราว ประสบการณ์ภายในของนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่ อยู่ถึงอเมริกาแต่แบ่งปัน ประสบการณ์ภายในเพื่อเป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา จะได้ มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรมกันนะจ๊ะ ที่สุดของการแสวงหา ดิฉันชื่อลูซินครูคัส อายุหกสิบสองปี เป็นชาวอเมริกัน ปัจจุบันนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก แต่ในความสำนึกของดิฉัน ไม่เคยคิดว่า ตัวเอง เมื่อเป็นคาทอลิกแล้วจะต้องไม่เปิดรับศาสนาอื่น ดิฉันคิดว่าเราสามารถมองหาจุดร่วมได้ในทุกศาสนา ดิฉันเปิดใจรับทุกคน ที่สามารถเข้าถึงความรู้อันบริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่ดิฉันเคยได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ดิฉันเดินทางไปสักการะผู้ที่ดิฉันนับถือตามที่ต่างๆเช่นพระแม่มารี ในเยอรมนี และดิฉันไม่เห็นด้วยกับการแบ่งแยกชั้นวรรณะ จนดิฉันได้เริ่มศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้า ดิฉันรู้สึกศรัทธาท่านมากว่าพระองค์คือผู้ที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ตั้งแต่นั้นมาใครที่ทำได้ดังเช่นพระองค์ หรือสอนคำสอนของพระองค์ได้ ดิฉันก็อยากเข้าไปใกล้ๆเพราะรู้สึกรักในการที่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ดิฉันตัดสินใจเดินทางไปอินเดีย และทิเบต เพื่อแสวงหาคำสอนของพระพุทธศาสนา ดิฉันลองฝึกตามอย่างที่องค์ดาไลลามะสอน และวางใจไว้ที่ตาที่สาม ที่อยู่ที่หน้าผาก ที่จริงตาที่สามอยู่ที่ศูนย์กลางกายนะ ฐานที่เจ็ดแต่ก็วางผิดที่ มันต้องอยู่ในตัวนั่นแหละตาที่สาม แต่ยิ่งค้นหาเท่าไหร่ก็ยังไม่พบคำตอบของตัวเองสักที ก็มันผิดที่นะ จนกระทั่งเมื่อสิบเดือนที่ผ่านมา ดิฉันรู้จักวัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ จึงเริ่มมาฝึกสมาธิ เหตุผลที่ทำให้ดิฉันแด่นด้นค้นหาการฝึกสมาธิก็เพราะ แม้เธอเขียนไว้ดีมากเลยนะ เพราะดิฉันคิดว่าทุกคนสามารถ ฝึกและพัฒนาตัวเองได้ คำว่าทุกคนแปลว่าทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือวัฒนธรรมใดๆก็ตาม สามารถฝึกและพัฒนาตัวเองได้ ทุกคนควรมีสิทธิ์จะได้รู้ว่า สมาธิ เป็นทางเดียวในจักรวาลที่จะทำตัวเองให้บริสุทธิ์ เมื่อหยุดความคิด และผ่านสภาวะความคิด จะได้กลับไปถึงสถานภาพที่กว้างขึ้น คือจากที่แคบไปสู่ที่กว้าง เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงได้มากขึ้น และเราจะต้องเริ่มจากทำตัวเราให้บริสุทธิ์ ที่ศูนย์กลางกายด้วยการทำสมาธิ ก่อนที่จะขยายไปสู่ลูกหลานเพื่อนบ้านและคนทั่วโลก สมาธิ ดิฉันดีใจที่ตอนนี้ชาวอเมริกันส่วนมาก เปิดใจที่จะรับการฝึกสมาธิมากขึ้น คนที่เรียนสมาธิที่ศูนย์นิวเจอร์ซีย์แห่งนี้ มีหลากหลายความเชื่อ ดิฉันเชื่อในคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าที่บอกว่า เราน่ะเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด We are on part of the whole หมายถึงว่าทุกคนในโลกรวมกันแล้วเป็นหนึ่งเดียวกัน single mind เหมือนกัน ดิฉันไม่ชอบความแตกแยก เพราะดิฉันเชื่อในความเป็นหนึ่งเดียวกัน และคิดว่าทุกคนมีอิสระในการแสวงหา ไม่ควรปิดกั้นตัวเองแต่ควรจะเปิดกว้าง ดิฉันคิดว่าหัวใจของแต่ละคนรู้ว่าตัวเองน่ะต้องการอะไร ทุกคนควรเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นได้จากการฝึกสมาธิเท่านั้น การฝึกสมาธิจะนำเข้าไปถึงความรู้ภายใน ทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง เมื่อทำสมาธิจะสามารถขจัดอารมณ์ต่างๆภายในตัวคุณได้ และขจัดโปรแกรมที่ได้ถูกเซตเอาไว้ นี่เธอว่าเลยนะ สามารถขจัดอารมณ์ต่างๆภายในตัวคุณได้ และขจัดโปรแกรมที่ได้ถูกเซตเอาไว้ เราสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ด้วยหัวใจที่ปรารถนา จะเรียน คือมีฉันทะ มีใจรักที่ที่จะเรียน แค่เพียงผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อเริ่มฝึกสมาธิที่นี่ใหม่ๆก็ไม่ค่อยจะคุ้น จึงเริ่มฝึกหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออก วางใจอย่างผ่อนคลายไว้ที่กลางท้อง ดิฉันจะรู้สึกว่าใจรวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้ ซึ่งดิฉันขอเรียกว่าเป็นที่พิเศษส่วนตัว ที่จะให้ความสุขใจ ให้ความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เป็นที่ปลอดความคิด เรื่องฟุ้งซ่านต่างๆไม่สามารถเข้าไปถึงได้ที่พิเศษส่วนตัวนี้ ดิฉันนั้นไม่ได้นึกถึงอะไรเลย แต่อยู่ๆก็จะเกิดแสงสว่างจ้าที่ไม่เคืองลูกในตา เมื่อสงบแล้วดิฉันก็จะเห็นดวงใส อ่ะเห็นไหม ไม่ได้นึกอะไรเลยแต่ว่าดวงใสขึ้นมาเอง หรือไม่ก็องค์พระเกิดขึ้น ซึ่งดิฉันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดิฉันได้รับพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นความสุขอย่างยิ่ง สุดจะพรรณนา ในคลาสสมาธิภาษาอังกฤษเมื่อวันเสาร์ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าสี่เจ็ด ที่ผ่านมา ดิฉันเริ่มหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ แล้วก็วางใจเบาๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนสัมผัสได้ว่าที่พิเศษตรงนั้นเหมือนกับเป็นแหล่งภายในซึ่งมีแต่ความเงียบสงบ แต่ว่าไม่เงียบเหงา เมื่อนึกถึงสภาวะแบบนี้ทีไรจะขนลุกทุกครั้ง พอใจนิ่งมากขึ้นมากขึ้น จนเหมือนกับใจเนี่ย ดิ่งลงไปลึกๆรู้สึกว่า ลงไปลึกมากๆจนดิฉันได้เห็นองค์พระปรากฏขึ้น เรียงมาเป็นแถวๆดิฉันเป็นสุขมาก การได้เห็นองค์พระทำให้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้า พอถึงวันครูธรรมกาย ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าสี่เจ็ด ดิฉันก็ได้มาร่วมพิธีอัญเชิญองค์พระ ยอดโดมอาคารภาวนา หกสิบ ปีที่วัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ ตรงกับเวลา หกโมงเช้าของอเมริกา ตอนดิฉันได้เห็นองค์พระบนยอดโดม ดูช่างเหมือนกับองค์พระที่ดิฉันเห็นที่กลางท้องของดิฉัน ทุกครั้งที่ดิฉันนั่งสมาธิ ในพิธีกรรมเมื่อหลวงพ่อนำนั่งสมาธิ ดิฉันก็รวมใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ดิฉันก็เห็นโครงรูป ของพระภิกษุในพระพุทธศาสนารูปหนึ่ง ปรากฏขึ้นข้างหน้าของดิฉัน พระภิกษุรูปนี้ ท่านอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ที่กลางกายของท่านเป็นแสงสว่างใสๆแล้วท่านก็ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาหาตัวดิฉันอย่างใกล้ๆจนท่านได้เข้ามาเป็นตัวของดิฉัน ดิฉันรู้สึกมีความสุขและมีพลังอย่างบอกไม่ถูก แต่ดิฉันก็ยังไม่ทราบว่า พระภิกษุรูปนั้นคือท่านผู้ใด ท่านคือใคร เมื่อดิฉันออกจากสมาธิจึงได้เห็นรูปหล่อทองเหลืองเล็กๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่อยู่ที่ในศูนย์ ดิฉันตื่นเต้นมาก และก็รู้เลยว่า คือพระภิกษุที่ท่านปรากฏให้ดิฉันเห็นในสมาธินั่นเอง และเมื่อมาทราบว่าวันครูธรรมกาย ก็คือวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ปฏิบัติจนเข้าถึงความรู้แจ้งภายใน ดิฉันก็ยิ่งมีปิติซาบซ่านมาก เพราะรู้สึกว่าแม้ดิฉันจะเป็นชาวอเมริกันและเป็นคริสต์ แต่พระภิกษุรูปนี้ท่านได้เมตตามาหาดิฉัน ซึ่งก็เป็นการยอมรับ ว่าดิฉันเนี่ยเป็นศิษย์ท่าน ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งแก่ชีวิตของดิฉัน ดิฉันเริ่มงานอยู่จนพิธีเลิก แม้กลับไปถึงบ้านแล้วดิฉันก็ยังเห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับดิฉัน ดิฉันรู้สึกกับตัวดิฉันเองขยายใหญ่ขึ้น แต่กลับมีความรู้สึกว่าใจยังอยู่ตรงกลางท้องเสมอ และไม่ว่าจะทำอะไรพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะอยู่ด้วยเสมอ มีความรู้สึกดีใจมาก ตั้งแต่ดิฉันฝึกปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว รู้สึกว่าสุขภาพกายและใจของดิฉันดีขึ้นมาก ไม่มีความกังวลในเรื่องต่างๆอีกต่อไป ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ปัญหาต่างๆอาจจะรุมเร้าเข้ามา แต่เมื่อได้รู้จักศูนย์กลางกาย ทำให้มีศูนย์กลางกายเนี่ยเป็นที่พึ่ง เป็นที่กำบังให้ปลอดจากความทุกข์ ความกังวลทั้งมวลเหมือนหลุมหลบภัย ดิฉันกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีสถานที่ฝึกสมาธิ ซึ่งนอกจากดิฉันจะได้ฝึกสมาธิแล้ว หลวงพ่อยังสอนให้คนทั้งโลก เลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มเหล้า ดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่ง ที่หักดิบเลิกสูบบุหรี่ได้เพราะหลวงพ่อค่ะ
สาธุ
ตอนนี้ดิฉันไม่เหงาอีกต่อไป ดิฉันมีสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงใจให้ชุ่มฉ่ำ รู้สึกมีเพื่อนที่คิดเหมือนกันว่า อยากจะให้โลกนี้มีแต่สันติสุข ไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ความสงบสุขเหล่านี้ ดิฉันเคยแสวงหามาจากหลายสถานที่ แต่ท้ายสุดก็ต้องตอบตัวเองว่า ไม่ใช่ จนได้มาพบความสงบสุขที่แท้จริงณที่แห่งนี้ ดิฉันอยากขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสดิฉัน ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะ มีโอกาสขยายวิชาธรรมกายไปให้กว้างไกล ดิฉันอยากให้คนทั้งโลกได้มีโอกาสมานั่งสมาธิ อยากให้ทุกศาสนา วางความเชื่อของตัวเองไว้ก่อน แล้วก็มาแสวงหาความสากล โดยการฝึกสมาธิค่ะ ลูซิน คลูคัส อายุ หกสิบสอง ปีชาวอเมริกัน
ครับ
นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาลูกพระราช